สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะฮะกับบทสัมภาษณ์นะครับผมก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือนไบรตันนะครับผมในคืนนี้เวลาตีสองนะครับผมของบอสใหญ่ของเรานะฮะอย่างเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับผมก็เอริกเทนฮากก็พูดถึงอะไรต่างๆ นานามากมายนะครับผมแต่ผมเนี่ยจะจับใจความที่มันสำคัญสำคัญนะฮะก่อนเกมคืนนี้จริงๆมาให้ท่านผู้ชม ฟังกันนะครับผมเริ่มบทสัมภาษณ์กันเลยนะครับผมจากข่าวแรกนะครับผมนักข่าวนะฮะก็ถามถึงความฟิตนะครับผมของนักเตะที่ใกล้จะหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับผมเทนฮากก็พูดถึงนะครับผมความฟิตของวารานกานาโชและก็แม็กโทมิเน่นะครับผมเป็นสามนักเตะที่ใกล้จะสามารถกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วนะครับผมเทนฮากก็บอกว่าวารานกับแม็กโทมิเน่เนี่ยน่าจะสามารถกลับมาได้ในเร็วๆนี้แต่อาจจะยังไม่ใช่ช่วงหนึ่งเกมหรือสองเกมหลังจากนี้ส่วนทางเจ้าหนูกานาโชเนี่ยผมคิดว่าเขาใกล้จะพร้อมกลับมาลงสนามในเร็วๆนี้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ใช่เกมในคืนนี้เพราะว่ามันยังคงเร็วไปสำหรับการฟื้นตัวร่างกายของกานาโชนะครับผมก็อาจจะได้เห็นกานาโชในเกมหน้าเลยก็ได้นะครับผมก็สามารถกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับผมแต่ว่ายังลงสนามไม่ได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมสำหรับแฟนๆวารานแม็กทอมแล้วก็กานาโชนะครับผมต่อมานักข่าวก็ถามว่าคุณพอใจไหมในผลงานซีซั่นนี้นะครับผมเทนฮากก็ตอบแบบถ่อมตัวนะครับผมบอกว่าผมเนี่ยยังไม่อยากจะพูดถึงความพึงพอใจในซีซั่นนี้สักเท่าไหร่เพราะพวกคุณก็รู้นี่ถ้าผมพูดไปเนี่ยมันจะทำให้เราขาดความกระหายเรายังต้องเล่นอีกหกเกมในลีกและในทุกๆเกมเราจะต้องชนะให้ได้ดังนั้นเราจะต้องมีสมาธิจะต้องโฟกัสกับเกมที่เหลือและเราจะต้องเปี่ยมไปด้วยพลังงานในการเล่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการถ่อมตัวแล้วก็ไม่ประมาทนะครับผมกับการเล่นที่เหลือนะครับผมทั้งในลีกแล้วก็การชิง เอฟ เอ ครับนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อมานะฮะถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานนะครับผมนักข่าวก็ถามถึงการพัฒนานักเตะเยาวชนนะครับผมของแมนยูนะฮะเทนฮากก็บอกว่าแมนยูเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในการพัฒนาเยาวชนและการเจรจาของผมกับทางบอร์ดของแมนยู เราก็คุยกันถึงเรื่องนี้เรื่องที่จะช่วยพัฒนานักเตะเยาวชนของทีม ผมรู้วัฒนธรรมของยูไนเต็ดเป็นยังไงและแน่นอนว่าผมก็ทำงานในฟุตบอลเยาวชนมานานซึ่งที่อาแจกมันก็เหมือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการพัฒนาเยาวชนปั้นนักเตะในอะคาเดมี่ให้โอกาสนักเตะอายุน้อยได้มีประสบการณ์ในการเล่นกับทีมชุดใหญ่ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมจะช่วยพัฒนานักเตะกับสโมสรอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นคำพูดนี่ครับผมของเทนฮากที่จะช่วยพัฒนา ระบบเยาวชนของแมนยูนะครับผมให้กลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะนักข่าวก็ถามเสียมๆประมาณว่าเออเนี่ยเทนฮากคุณจะทำยังไงเนี่ยผมหลังจากที่การเล่นเกมเยือนของแมนยูเนี่ยโอ้ค่อนข้างจะห่วยแตกนะครับผมเพราะว่าไม่ชนะทีมจาก top เก้านะครับผมหรือว่า top เก้าของตารางคะแนนเลยนะครับเทนฮากจะทำยังไงนะฮะเทนฮากก็ตอบไปว่านั่นมันเป็นความจริงที่ทีมของเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราจะต้องเผชิญกับสิ่งนั้นเราจะต้องปรับปรุงและแก้ไขและสุดท้ายเราจะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้นี่นะครับผมนี่คือตอบแบบสไตล์เทนฮากนะครับผมก็คือคำพูดที่ดูไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ถ้าเป็นกุนซือคนอื่นที่แบบหัวร้อนง่ายๆเนี่ยโอ้โหอาจจะต้องเจอคำพูดที่รุนแรงไปแล้วนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมนักข่าวก็ถามว่าในเกมกับไบรตันเนี่ยการต่อสู้ในสนามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเทนฮากก็ตอบกับนักข่าวว่ากับไบรตันน่ะเหรอเราจะต้องสู้กับเขาได้อย่างเต็มที่แน่นอนและเราจะต้องพร้อมสำหรับการแข่งขันเราจะต้องมีสมาธิและเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขในทุกๆเกมเพื่อให้ทีมของเราดีพอที่จะชนะและสุดท้ายทีมของเราจะต้องเก็บสามแต้มมาให้ได้นะครับผมและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอีริกเทนฮากนะฮะก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมจะบุกไปเยือนไบรตันนะครับผมในคืนวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลาตีสองนั่นเองนะฮะหรือว่าคืนนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่นะครับจะเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ